เรื่องแรกวันนี้เป็นเรื่องที่ผมได้พูดในรายการช่วงของตีฆ้องร้องข่าวมาก็หลายวันแล้วนะครับว่าวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะมีการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast ครั้งที่สามซึ่งถือว่าเป็นระดับใหญ่กันเลยทีเดียวครับเอาละครับรายละเอียดเป็นยังไงเอ้ามาฟังกันครับโดยวันนี้คือวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือตัวย่อปภ.รวมทั้งกสทช.กรมประชาสัมพันธ์และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆนานาก็จะได้ร่วมกันทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือแบบ Cell Broadcast ในระดับใหญ่เรียกว่าทั้งจังหวัดกันเลยครับอันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับในช่วงเวลา สิบสาม นาฬิกาในพื้นที่ ห้า จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนครศรีธรรมราชและกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นี่แหละครับโดยข้อความแจ้งเตือนนั้นจะถูกส่งเป็นสองภาษาเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาแล้วครับได้แก่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษกันด้วยซึ่งก็มีเนื้อหาใจความอย่างนี้ครับถ้าได้เห็นข้อความนี้ขึ้นมาและอ่านไปมีใจความว่าเป็นการทดสอบระบบ Cell Broadcast จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโปรดอย่าตื่นตระหนกอย่างนี้ถือว่าเป็นมิตรแท้ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับจะได้รู้กันเอ้าฝากกันสักนิดสักหน่อยจากผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าในการรับข้อความและการแจ้งเตือนภัยนั้นถ้าเป็นผู้ใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ก็จะต้องอัปเดตระบบให้เป็น Android สิบเอ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปก่อนและสำหรับผู้ใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ก็ต้องอัปเดตระบบเป็น iOS สิบแปด ขึ้นไปนะครับซึ่งจะเป็นเวอร์ชั่นที่รองรับการรับข้อมูลการแจ้งเตือนของระบบ Cell Broadcast ได้ครับ สำหรับโทรศัพท์รุ่นเก่าที่ไม่รองรับระบบ Cell Broadcast ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะใช้การส่งแบบ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยแทนนะครับเพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้ครอบคลุมมากที่สุดเลยแหละครับพี่น้องครับ